สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ดอยสุเทพ วัดอุโมงค์ และร้านอาหารชื่อดังอย่างกาแลกันค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งวันของเราก่อนกลับกรุงเทพกันนะคะ จะเป็นยังไง ไว้เราไปเที่ยวพร้อมๆกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาอาหารเช้านี้ของเราค่ะ เป็นไงคะทุกคน น่ากินมากๆเลยเนาะกับบรรยากาศอย่างนี้ โรงแรมที่เรารักนั่นเอง ฮ่าฮ่า และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารกันแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้านะคะ โดยเขาก็จะมีให้เราขึ้นไปทั้งหมด 2 ที่นะคะ ก็คือเป็นกระเช้าขึ้นไป หรือว่าจะเดินขึ้นไป ถ้าเดินขึ้นไปก็มีประมาณ 300 ขั้นค่ะ ก็แล้วแต่เลยว่าใครสะดวกยังไง ถ้าเกิดจะขึ้นกระเช้ารู้สึกจะมีค่าขึ้นประมาณ 20 บาทต่อคนเท่านั้นเองค่ะ ก็คือแบบโอเคเลยเพราะแบบสะดวกแป๊บเดียวก็ขึ้นถึงยอดดอยสุเทพนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรอดูกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นกันไปข้างบนดอยสุเทพค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอลิฟต์อยู่ เสียค่าขึ้นลิฟต์คนละ 20 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครสะดวกเดินก็คือไปเดินได้อยู่ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไง และแล้วเราก็ได้เดินทางขึ้นมาถึงดอยสุเทพกันแล้ว ก็นี่เลยค่ะ จะเห็นเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแบบสีทองอร่ามตะการตาจริงๆ แล้วก็แบบวันนี้คือคนเยอะมากๆเลย เพราะเหมือนกับว่าเป็นวันหยุดเนาะ ก็ดอยสุเทพนะคะ เป็นสถานที่คู่เมืองเชียงใหม่นับตั้งแต่โบราณเลย ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเชียงใหม่เนี่ยจะต้องขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุกันให้ได้ คือถ้าเกิดใครไม่มาที่เนี่ยถือว่าเหมือนกับแบบมาไม่ถึงเชียงใหม่เลยก็ว่าได้เนาะก็เดี๋ยวเราก็จะพาเดินดูรอบๆนะคะ ว่าแบบว่าข้างบนนี้เป็นยังไง แล้วก็จะไปไหว้พระกันค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีพี่ๆที่แบบว่ามารับจ้างถ่ายรูปให้นะคะ
ไม่ได้ช่วย
ก็จะแบบ
คอยแม่กันเลย
มีค่าบริการก็คือเราถ่ายข้างบนเสร็จแล้วเขาก็จะเอาลงไปอัดข้างล่างเนาะแล้วก็ลงไปรับรูปด้านล่างได้เลยจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่น่าจะแบบมีประมาณ100บาทขึ้นไปได้เลยนะคะทุกคนแต่ก็คือได้รูปออกมาเป็นกระดาษ A4 ก็ถือว่าก็โอเคไปถ่ายรูปเก็บความทรงจำได้ปริ้นออกมาเลยก็ประมาณนี้ค่ะ อ่ะเซลฟี่กัน
นี่ไก่เลย
เอามาเซลฟี่มา
ไก่พลอย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ดอยสุเทพแล้วค่ะ
ใช่ครับอยู่ที่ดอยสุเทพ
ใช่ วันนี้คนเยอะคึกคัก
เวลาตอนนี้ 4:06 แล้ว
ขึ้นมาตอนบ่าย 3
ขึ้นมาตอนบ่ายสาม
เดินทางออกจากที่พัก
วันนี้วันที่4 กันยายน 2563 วันนี้เป็นวันหยุดทดแทนสงกรานต์ คนเลยเยอะมากในโซเชียลปกตินี่เงียบ
ใช่ ใช่
นะ ก็โอเคมาสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญ ที่นี่เฮงๆรวยๆแข็งแรงตลอดปี
รวยๆเหนื่อย สาธุตลอดไป
มีความสุขกายสุขใจตลอดปี
ตลอดไปโดยสาธุ
สาธุสาธุตลอดไป เป็นสิ่งที่มาสิ่งผู้ใจมีความสุขที่ครบทุกชาติเนี่ย ไปไหนก็มีความสะดวกสบาย
ไม่พออีกแล้ว
เว้ยเจ๊ เจ๊
เดี๋ยวให้ดูเป็นไง ก็หลังที่เที่ยวจากดอยสุเทพเสร็จนะคะ ระหว่างทางลงมันก็จะมีจุดชมวิวที่เขาเรียกกันว่าศาลาเฉลิมพระเกียรติดอยสุเทพนะคะ มันก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลย ก็คนก็นิยมจอดเพื่อที่จะไปถ่ายรูปเนาะ แต่ที่คือที่จอดรถก็คือนิดเดียวจริงๆนะทุกคน ก็ต้องรอจังหวะดีๆว่ามีคนออกไหมอะไรประมาณนี้เนาะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดอุโมงค์ค่ะ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มากกว่า 700 ปีเลยทีเดียว ลักษณะการออกแบบเป็นไปตามพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์เดิมสร้างขึ้นในสมัยพญามังราย ต่อมาในสมัยพญากือนา โปรดให้สร้างอุโมงค์ขึ้นในบริเวณวัด จะเห็นได้ว่าภายในตัววัดมีบรรยากาศร่มรื่นและให้ความรู้สึกขลังศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูบริเวณรอบๆวัดนะคะว่าแบบเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าเป็นวัดที่มีความน่าสนใจมากๆแบบจริงๆอะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดอุโมงค์ค่ะ ก็เป็น มีพระพุทธรูปที่อยู่ในอุโมงค์แบบของจริงเลย นี่เป็นอุโมงค์ธรรมชาติมากๆ คือนี่มาเชียงใหม่ตั้งหลายครั้งแต่ไม่เคยมาวัดนี้เลย
อืม
สวย ลูกจะถ่ายไหม
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณปากทางเข้าของวัดอุโมงค์นะคะ ที่เราเดินเข้าไปที่เราพาทุกคนเข้าไปเมื่อกี้แหละ จะเห็นได้ว่ามันก็มีความสวยงามไปแบบนึงเลยนะ คือแบบไปถ่ายรูปก็ได้เก๋ๆ เพราะว่าแบบเห็นป่ะมันเป็นสีเขียวๆแล้วแบบมันขึ้นทางกำแพงอะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเดินกันไปที่อีกตรงจุดหนึ่งที่แบบว่าขึ้นไปแล้วคือมีความเก่าแก่โบราณและรู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันแล้วทุกคนจะรู้สึกไปแบบเช่นเดียวกันกับเราแน่ๆ และเนี่ยแหละค่ะที่เราพูดถึงก็จะเป็นเจดีย์เนาะถ้าเกิดเราเข้าใจไม่ผิด ถือว่าเป็นเจดีย์อันนึงที่แบบว่าใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบรู้สึกขลังแล้วเก่าแก่ไปอย่างที่เราบอกไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารกาแลค่ะ ก็เป็นเวลา6:30แล้วก็มาหาข้าวทานกัน ก็ถือว่าต้นไม้สวยเหมือนเดิม ก็พอมีให้ถ่ายแบบกรุบกริบเนาะตอนนี้เราก็นั่งรอคิวกันอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้ตอนกี่โมง โอเค บรรยากาศดีคนเยอะ ตอนนี้คนเยอะเพราะมันเป็นวันหยุด เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านอาหาร
กาแล
ต้องที่เดิม
ที่เดิม
มากี่ครั้งก็ต้องมาที่นี่
มากี่ครั้งก็ต้องมาเช็คอินที่นี่
ใช่แล้ว
นี่เช็คอินมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ป๊าป๊า20
26
ใช่ไหม
25 26ตอนนั้นนะตอนนี้63 ก็เกือบ40
อืม
ปี
ใช่
40 ปีโอ้ที่ยังเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเจ้าของแล้วมั้ง
ไม่รู้รู้แต่ป๊าป๊ายังหล่อเหมือนเดิมนะครับผม
นี่
<laughs> ก็ยังมีต้นไม้ให้ถ่ายอยู่กรุบกริบ
หยุดจิบ
ใช่
อืม
บอกเลยว่าหิวข้าวมาก ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเท่าไหร่ละ
6 โมงกว่า
6 โมงครึ่งละ
และคืนนี้นะคะเราก็มาทานข้าวกันที่ร้านอาหารกาแลค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อดังที่เรามั่นใจว่าใครๆก็ต้องเคยได้รู้จักแล้วก็ได้ยินมาก่อนเนาะ เพราะแบบ เขาตกแต่งร้านได้สวยมากๆเลย ไม่รู้ว่าร้านอาหารหรือสวนดอกไม้กันแน่ จริงๆนะคือแบบเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บภาพมาให้ดูคือแบบเขาทำได้สวยงามจริงๆค่ะทุกคน ก็ระหว่างที่รอคิวอ่ะเราก็แบบไปเก็บรูปถ่ายรูปได้เลยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ และคืนนี้นะคะเราก็ได้นั่งโต๊ะตรงโซนนี้ค่ะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่ากลัวยุงก็คือให้แนะนำว่าใส่กางเกงขายาวไปดีกว่า ไม่งั้นยุงกัดแล้วก็คือแบบคันมาก แต่ว่าทางร้านก็รู้สึกว่ามีซอฟเฟลให้นะคะ ก็คือยากันยุงให้ก็ขอกับทางร้านได้เลย ก็วิวก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีแม่น้ำเนาะคิดว่าแม่น้ำแหละประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาอาหารที่เราสั่งมาค่ะ รู้สึกว่ามื้อนี้เราสั่งไปทั้งหมด 5 อย่างนะคะ ส่วนจานนี้ก็ประมาณ 200 บวกค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้างเนาะ และคืนนี้นะคะ ก็ปิดท้ายกันที่ร้านกูโรตีที่ป๊าป๊ารักนั่นเองค่ะ ก็อร่อยเหมือนเดิม สาขานี้คือแบบเด็ดมาก สวัสดีเช้าวันที่ 18 ค่ะทุกคน ก็คือต้องบอกว่าวันนี้เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เที่ยวมาอย่างยาวนานมากสำหรับการเที่ยวตั้งแต่เขาค้อมาไปภูทับเบิกขึ้นน่านเชียงรายแล้วก็มาที่เชียงใหม่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นทริปที่แบบว่าสนุกมากๆเลย ได้ไปหลายที่ที่แบบว่าไม่เคยไปหรือว่าเคยไปแล้วแต่ไม่ได้มานานเนาะ เป็นทริปที่ประทับใจมากๆค่ะ ในระหว่างทางที่เรากลับกรุงเทพกันนะคะ แล้วก็มีได้ไปแวะตลาดทุ่งเกวียนเพื่อที่จะซื้อพวกแคบหมูต่างๆนานา เพราะว่าเป็นตลาดซื้อของฝากเนาะ ก็แคบหมูไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มอะไรพวกนี้ แล้วก็แวะพวกแบบร้านหวายข้างทาง แล้วก็แวะทานข้าวที่ร้านเบนนี่ตรงนครสวรรค์เนาะ ก็เป็นร้านอาหารน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับทริปนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ดูกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณค่ะ